เคสของคุณแม่ท่านนี้เนี่ยครับ ได้เข้ามาใช้บริการร้านแว่นสาขารังสิตคลองสาม ขาแว่นหักก็เลยอยากให้ย้ายเลนส์ไปใส่กรอบใหม่ ผมก็เลยเช็คเลนส์เบื้องต้นว่าเป็นเลนส์ progressive ของค่าย Rodenstock แล้วทีนี้ระหว่างที่ผมกำลังย้ายเลนส์ไปใส่กรอบใหม่อะครับ คุณแม่ก็ได้ดูแว่นภายในร้าน ก็ไปติดใจกรอบแว่นอันนึง ผมก็เลยเข้าสู่ขบวนการวัดสายตานะครับ ว่าคุณแม่ท่านนี้มีมองไกลบวก สองร้อย Addition สองร้อย รวมทั้งสอบถามการใช้ชีวิตประจำวันของคุณแม่ และได้เลือกเลนส์ที่เหมาะสม ผมก็ได้แนะนำเทคโนโลยีขั้นสูงของ Essilor ด้วย Varilux Comfort Max โอเคจบ รุ่งเช้าดำเนินการสั่งผลิตเลนส์ แล้วทีนี้ขั้นตอนการสั่งผลิตเลนส์นะครับ ด้วยคุณแม่เลือกกรอบที่ที่มีขนาดใหญ่ แล้วต้องใช้พื้นที่วงเลนส์ที่กว้าง ทำได้แค่ เจ็ดสิบห้า มิล กับตัว Comfort Max นี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอาไงดีวะ คือตอนแรกเนี่ยครับ ผมรู้อยู่แล้วแหละ ว่าการเลือกกรอบที่กว้างมากจนเกินไปเนี่ย จะทำให้เกิดการปรับตัวเข้าหาแว่นน่ะยาก แล้วก็ได้บอกคุณแม่ไป ผมก็ยังจะยินดีทำให้นะครับ ถ้าเปรียบเหมือนว่าลูกค้าจะซื้อรถเบนซ์นะครับ อ่ะ แล้วทำไมฉันได้ บี เอ็ม อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยดิวไปทางฝั่งของ HOYA ว่ามี product ไหนที่จะออกแบบเลนส์ตามโครงสร้างกรอบนี้ได้บ้าง ทาง HOYA ก็เลยตอบกลับมาว่า จะเป็นชนิดเลนส์ Dynamic Premium ซึ่งเป็น product ที่ชนกันกับ Varilux Comfort Max นะครับ สองคลาสนี้พอๆกัน ก็เลยออเดอร์เลนส์ทางฝั่ง HOYA ไป confirm order รอเลนส์ประมาณ ห้า วันนะครับ พอเลนส์มาถึงปุ๊บ ก็ประกอบแว่นเสร็จ นัดคุณแม่ในเคสนี้มารับแว่น test แว่น อธิบายการใช้งานโน่นนี่นั่น ใส่ได้มองไกลได้ มองใกล้ได้ มองระยะกลางได้ โอเค ไม่มีปัญหาอะไร ที่จะต้องปรับตัวเข้าหาแว่นเลย เคสนี้ผมจะสื่อให้เห็นว่าการเลือกกรอบตามใจตัวเองมากจนเกินไปเนี่ยครับ มันจะเกิดการปรับตัวเข้าหาแว่นเนี่ยได้ยาก แล้วถ้าเป็น progressive อะครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็ไม่ดี ถ้ามันเล็กไปก็ไม่ได้ ควรเลือกกรอบที่มันพอดี จะได้ไม่มีปัญหาในการปรับตัวเข้าหาแว่นนะครับ มันเช็คเช็คกันลง ก็จะเป็น มองไปโอเคเนาะ แม่เลือกแว่นดู คือแบบโฉด
นายอ่ะ
ได้มัน
อืม
อ่า โฉบเฉี่ยว
เนี่ยอะไรอย่างว่าหลัง
เนี่ยหน้าเราใช่ต้องอย่างนี้แหละครับเนี่ยนี่แหละ
กันแดดอ่ะ
<laughs> ผมบอกตรงนะ
มันจะได้เป็นแบบแฟชั่นกันแดดด้วย
ใช่ ในเคสในเคสของแม่ผมไม่เคยทำ progressive กรอบที่มันกว้างขนาดนี้น่าจะเป็นเคสแรก
นี่แหละ
มันมันเสี่ยงต่อการอ่าที่ที่เราปรับตัวยากแล้วทีเนี้ยในกรณีปรับตัว
ปรับตัว สายตาคนกับเลนส์เหรอ
ใช่ปรับปรับตัวเข้าหาแว่น อืมถ้าถ้าอย่างนั้นมันจะยากอ่าถ้าอย่างนี้
มันต้องส่องไกลหรือว่าคือรอบๆอันเนี้ยมันก็คือ จำนวนเขาเรียกอะไรนะ อันนี้ไว้ไปไหนไปไหนไกลๆจะได้ไม่ต้องแบบขับรถด้วยอ่านหนังสือดูป้ายอะไรจะได้อันนี้ทีเดียว
ครับเนี่ยโอ้โห
เพราะไม่งั้นเวลาขับรถแล้วดูป้ายไม่เห็นแล้วหลงไง
จบ จบทีเดียว อืมทางเร็วจังอะไรเงี้ย ครับ
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับเนี่ยขอบคุณครับเนี่ยครับ
จ่ายแล้วนะครับ ครับ